ไม้ดอกไม้ประดับของพี่ Ruayporn นะคะ อันนี้เป็นต้นถ้วยหรือว่าใบเล็บครุฑลังกานะคะ ตรงเวลาปลูกนะต้องให้ถูกแสงนะคะพยายามให้ถูกแสง ถ้าไม่ถูกแสงใบมันจะคลี่บานนะคะ ไม่ค่อยเป็นถ้วย แต่ถ้าถูกแสงแล้วใบมันจะโค้งงอเป็นถ้วยนะคะ ใช้เป็นถ้วยแล้วก็ส่วนด้านที่เป็นยอดอ่อน ถึงเพสลาดเนี่ยก็จะใช้ทำอาหารหั่นไปในแกงนะคะ เช่นแกง เหมือนแนวแกงชะพลูอะหอยชะพลูเนี่ยแต่เป็นแกงหอยใบเล็บครุฑนะคะ หรือใช้ทำห่อหมกนะคะ ใช้ทำห่อหมกหรือกินสดๆได้เลยนะคะ ส่วนที่ใบอ่อนเนี่ยก็คือมันจะไม่แข็งนะคะใบแก่ก็กินได้แต่มันจะแข็งนิดนึงไม่อร่อยเท่ากับใบอ่อนนะคะยอดอ่อนกินกับส้มตำกินกับเป็นผักน้ำพริกสดๆได้เลยนะคะ ใช้ใส่ในแกงเผ็ดต่างๆได้ด้วย คั่วกลิ้งคั่วแห้งๆก็ใส่นี่ไปแทนมะกรูดได้เลยนะคะ เป็นสีสันของเหมือนมะกรูดแล้วก็ มันให้สีสันแล้วก็หั่นแนวเดียวกันนะคะ เป็นหั่นหยาบก็ได้ หลายคนก็ไม่รู้ว่านี่กินได้ด้วย ที่ทำห่อหมกนะฮะ อันนี้วางซ้อนๆกันด้านล่างแล้วก็ใส่พวก ห่อหมกข้างบนเป็นผักที่รองด้านล่าง จะหั่นฝอยโรยข้างบนก็ได้ตกแต่งด้วยสีแดงๆสีพริกสีแครอทพวกนี้ค่ะ คือกินได้ด้วยนะคะ เป็นไม้ประดับสวยงามแต่งกาแฟกินได้ด้วยพี่ Ruayporn ก็ขายอยู่ที่3ต้นร้อยมีส่งต่อเนื่องนะคะ มีส่งต่อเนื่องอันนี้เป็นคลิปก่อนนะคะ เป็นคลิปแล้วก็เป็นภาพนิ่งเดี๋ยวพี่ Ruayporn จะไลฟ์ให้ดูนะคะ ไลฟ์คือออกอากาศว่ามันมีในเวลาปัจจุบันพร้อมส่งให้คุณทั่วไทย สวัสดีค่ะ